สำหรับข้อ สิบสาม นะคะ โจทย์มีว่า You go out to have a dinner with your old friend and you would like to pay for the meal. You told your friend จุดๆค่ะ A. It's on me. B. We are quits. C. It's a special treat. D. We can go shares. ข้อนี้นะคะ โจทย์พูดว่าน้องเนี่ยออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะเพื่อนเก่าแก่ของน้องเลย และน้องเนี่ยต้องการจะ pay for the meal แปลว่าอะไรคะ แปลว่าน้องต้องการจะจ่ายอาหารค่าอาหารมื้อนี้ ฉะนั้นน้องจะบอกเพื่อนว่ายังไง ต้องบอกว่าขอจ่ายนะใช่ไหมหรือว่าแม่เราเลี้ยงเองถูกปะอืม แล้วก็มาดูกันว่าข้อไหนเนี่ยแปลว่า เออเราเลี้ยงเอง ฉะนั้นนะคะเรามาดูข้อ A กันก่อน ข้อ A นะคะ it's on me it's on me นะคะ มันอยู่ on ถ้าน้องไปตรงๆนะคะ it's on me ว่ามันอยู่บนชั้นค่ะ แต่ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้มันเป็นสำนวนค่ะ it's on me นะคะ เป็นสำนวนหรือว่า เลี้ยงเอง วันนี้เลี้ยงนะ เดี๋ยวจ่ายเองนะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องนี่ก็คือข้อไหนคะน้องๆ ก็คือข้อ A นั่นเอง แต่เราไม่สามารถปล่อยไปได้ค่ะ เพราะข้ออื่นเนี่ยก็เป็นสำนวนที่น่าเรียนทั้งนั้นนะ เรามาดูข้อ B We are quits. We are quits นะคะ ก็เป็นสำนวนเหมือนกันค่ะน้องๆ สำนวนนะคะ we are quits แปลว่าเราหายกันค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะ เกี่ยวปะไม่เห็นเกี่ยวเลยปะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับโจทย์นี้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดแง่ๆอยู่แล้วมาดูข้อสี่ It's a special treat. It's special treat treat แปลว่าอะไรคะน้องๆที่แปลว่าการการเลี้ยงค่ะ It's a special treat แปลว่า มันเป็นการเลี้ยงข้าวที่ดีจริงๆเลย มันเป็นการเลี้ยงที่ดีจริงๆส่วนข้อ D นะคะ we can go shares. We can go shares นะคะ แปลว่าเราแบ่งกันจ่ายนะ Shares แปลว่าอะไรคะน้อง share แบ่งนะคะ ใช่ไหม สำหรับข้อ D นะคะน้อง we can go share เนี่ยเราแบ่งกันจ่ายเนี่ย มันก็มีสำนวนนะคะ อย่างคนไทยเนี่ยเวลาแบ่งกันจ่ายจะพูดว่าอะไรคะ จะพูดว่าอะไร จะพูดว่า American share ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วฝรั่งเขาไม่ได้พูดว่า American share กันนะคะน้องๆ เขาใช้คำว่า we can go share อย่างที่อยู่ใน choice ข้อ D อาจจะพูดว่า we can go Dutch ค่ะ we can go Dutch we can go Dutch ก็แปลว่าเราแบ่งกันจ่ายค่ะ ไม่มี we can go American นะคะน้องๆ we can go American นี่ไม่มีค่ะ ใช้ we can go shares or we can go Dutch เท่านั้นค่ะสำหรับการเลี้ยงนะคะน้องๆ การเลี้ยงข้าวเนี่ย มีอยู่สองคำค่ะ ถ้าบอกว่าเราเลี้ยงนะใช้ในโจทย์ใช้อะไรคะน้อง It's on me เลี้ยงเองเราเลี้ยงเอง หรือไม่อาจจะบอกว่า It's my treat. It's my treat อันนี้ก็แปลว่าเราเลี้ยงเองเหมือนกันค่ะ ถ้าน้องไปร้านอาหารนะคะ แล้วน้องต้องการจะเก็บเงินแล้ว น้องบอกเขาเรียบร้อยแล้วว่าน้อง ว่าน้องจะเลี้ยงเขาอย่างเงี้ย เออ น้องต้องการจะบอกให้ไปเก็บเงิน น้องจะพูดว่าไงคะ บอกบริกรเสิร์ฟว่ายังไงคะ เช็คบิลค่ะพี่ ใช่ไหม เช็คบิลปะคะ น้องใช้คำว่าเช็คบิลปะ เช็คบิลนะคะ ถ้าน้องไปพูดกับ เอ่อ ที่ต่างประเทศนะคะ เขาจะไม่รู้เรื่องค่ะน้อง เช็คบิลนะคะ ไม่มีค่ะ ที่ต่างประเทศนะคะ เขาจะใช้ให้น้องเลือกคำใดคำหนึ่งเท่านั้นนะน้อง เขาไม่พูดสองคำ คือน้องอาจจะพูดว่า check please หรือพูดว่า bill please ค่ะ ไม่พูดเช็คบิลนะคะ check please นะคะ เป็นของอเมริกันนะคะ แต่ถ้าน้องไปอยู่อังกฤษนะคะ น้องก็พูดว่า bill please ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ เราก็ได้เรียนหลายคำเลยใช่ไหมที่เกี่ยวกับโต๊ะอาหาร เกี่ยวกับไปกินข้าวใช่ไหมคะอย่าลืม it's on me, it's my treat แปลว่าเลี้ยงเอง เก็บเงินห้ามใช้เช็คบิล ให้ใช้ check please หรือว่า bill please นะคะ แต่ถ้าเราแบ่งกันจ่ายใช้คำว่าอะไรนะคะ We can go shares หรือว่า we can go Dutch นะคะ ส่วนอย่าลืมศัพท์ we are quits นะคะ we are quits แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเราหายกันนั่นเองนะคะสำหรับข้อ สิบสาม เนี่ยเป็นข้อที่ได้เรียนสำนวนเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจำดีๆนะคะ